ทำงานก่อนวอร์มนะคะ
ลองทำตามนะครับ
ทำทุกคนได้นะคะท่านี้ทำทุกคน เอา ขาทั้งสองข้างเนี่ยนะคะ ทำตัวทุกท่าเนี่ยขอให้ตัวตรงนะหลังตรงทุกส่วนเนี่ยควรจะตรง
ลองดูลองดู
ทุกส่วนเนี่ยควรจะตรง
คุณจ๋าลองดูก็ได้
นะคะ
ผมก็ได้
จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะ ติดอย่างนี้นะคะ ขยับให้พอดีก็ได้จ้ะ ขยับให้พอดี ลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ค่ะหลังตรง ค่ะ ลักษณะนี้ก็จะเริ่มละกล้ามเนื้อเริ่มบิดซ้ายค่ะ บิดไปทางซ้าย
บิดซ้าย ไม่ไปเลย
ได้เท่าที่ได้
เจ้านี้ไม่ไปเลย
ได้เอา
อันนู้นไม่ยอมทำเลย
เอาเท่าที่ได้
<laughs> ขาไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
เอาขาไม่ได้เอามือจะแตะเข่าไว้ครับเอามือแตะเข่าไว้ฮะ
แล้วก็ไปทางขวาค่ะ
บิดทางขวาครับ
ไปทางขวา นะคะบิดไปให้มากที่สุดนะคะอันนี้จะสาธิตให้เฉย บิดไปให้มากที่สุด
ให้มากที่สุดให้เส้นตึงที่สุดเลยนะครับ ได้ไหมได้ไหม
แล้วก็ ก้มตรงค่ะ คนที่เป็นไมเกรนแล้วก็มึนๆเนี่ยท่านี้จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ช่วยได้ช่วยได้
ก้มลงมาตรงค่อยๆโน้มลงมา
ค่อยๆโน้มลงไปครับค่อยๆโน้มลงไปให้ได้มากที่สุดครับ โน้มไปจนหัวจรดพื้นได้เลยยิ่งดีนะครับ เขาจรดพื้นว่า มีพี่กอบได้ จรดพื้นอยู่หนึ่งท่าน
โอ้โหทำเอง ได้แต่ก้นกบ
<laughs>
อันนี้เราวอร์มให้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้า
อันนี้เบื้องต้นเฉยวอร์มเฉย
โชคดีจะหลุด สองท่านนะคะแต่นี้ต้องวอร์มก่อนเพราะว่ารู้สึกที่จะ ตึงมากนะคะพี่โยเนี่ย
ต้องทำทุกวัน มันจะยืดเส้นเอ็น
แต่รับรองว่าทำได้นะคะแล้วทีนี้ก็ค่อยๆลุกขึ้นมาพร้อมกันนะคะ
ลองลุกขึ้นครับลองลุกขึ้น
เรายืนแล้ว
ยืนขึ้นครับ
นี่ก็แยกเท้านิดนึงเอามือเท้าสะเอวนะคะหลังเนี่ยตรง หลังเราจะตรงนะคะ หลังตรงก็ เงยศีรษะขึ้น
เงยศีรษะขึ้นก็ค่อยเงยขึ้นงัดขึ้นไปเรื่อยๆครับงัด อย่าหงายตึงลงไปนะครับ
คืนกลับมาค่ะ
คืนกลับค่อยๆค่อยๆคืนกลับมา
ไปทางซ้ายค่ะตัวไม่ต้องไปนะคะ
หมุนคออย่างเดียวเข้าไปทางซ้าย
กลับมาหน้าตรง
แล้วกลับมาครับ
ไปทางขวาค่ะ
ไปทางขวาค่อยๆไปครับ
ตรงค่ะ
มาตรง
ก้มศีรษะลงค่ะ
ก้มศีรษะลงหน่อย แล้วเงยหน้าขึ้น
นะคะ จะสังเกตว่าหลายท่านไม่ค่อยได้เงยหน้า บางท่านไม่เคยเงยหน้าเลยนะคะ แล้วก็บางท่านก็ไม่เคยก้มหน้า บางทีก็ไม่เคยเหลียวอย่างนี้เลย คือจะใช้ชีวิตแบบปกติอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เงยไม่อะไรเลย แต่ว่าสังเกตไหมคะ บางท่าน พอเงยปุ๊บมันแข็งไหมคะ มีคนแข็งไหมคะเวลาเงย คอแข็ง นะคะ ทีนี้ก็ ถ้า ออกกำลังกายที่ซันจะแนะนำ นะคะ แล้วก็ได้ผล ไม่ต้องหลายท่าเลยนะคะ แต่ว่าท่าที่ให้ผ่อนคลายเมื่อสักครู่นี้เป็นท่าเริ่มต้นที่ดีสำหรับการที่ทำโยคะหรือท่าออกกำลังกายนะคะ ทีนี้ก็ เราก็จะให้ ท่านี้จะมีสี่ จังหวะด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่ไก่วาง นะคะ ชูมือขึ้นมาค่ะ
ชูมือขึ้นครับ
ตรงนะคะ
ขนานพื้นครับ
นะคะ ท่านี้ศิษย์รุ่นเก่าก็จะทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ หันสันหลังมือเข้าหากันนะคะ
บิดหลังมือเข้าหากันครับชนปึ๊บ
ได้ทุกคนนะคะ
นะฮะ
แล้วก็ประกบซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้
สลับมาประกบครับสลับมาประกบ ซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ
ซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ นะคะ ซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ ทีนี้ก็ค่อยๆม้วนเข้ามาหาตัวค่ะ แล้วค่อยๆผลักออกไป เอาเท่าที่ได้ค่อยๆนะคะ คนที่ไม่เคยทำจะลำบากนิดนึง นะคะ ขนาดรุ่นหนึ่งเคยทำแล้วยังไม่ออกเลยเนี่ยแหละอ้อยอ่ะ นะคะ ค่อยๆ
อ้อยกับแม่เป็นไง
อย่าคลายมือนะคะ
ได้
เพราะว่าท่านี้เนี่ย
ยังไม่ออกอันนี้ดีขึ้น
มันต้องเดินมาทางไหนต้องกลับทางนั้นเลยนะคะ พี่เขายังได้เลย พี่ตุ้ม นะคะ ทีนี้ กลับมาค่ะ เอากลับมา
ม้วน ม้วน
กลับ
ท่าเดิมนะคะเอากลับมา
ดันกลับมาครับ
ม้วนออกมายืดยืด
ท่าเดิม
ค่อยๆกลับมาครับกลับมา
ยืดยืดไปว่า
เอาเท่าที่ได้ ทีนี้มันก็จะอยู่ท่านี้ใช่
แล้วคลาย
หยิก
ไหมคะ เราก็กลับมา เหมือนเดิม
สลับ
แล้วก็สลับ
กลับ
สลับอีก
อีกข้าง
มือกลับมือ
ข้างหนึ่ง สลับไปข้างหนึ่ง
เมื่อกี้ก็มือคนละอัน
เมื่อสักครู่ซ้ายหรือขวา
เมื่อสักครู่สลับไหน เอาละเอาละงานเข้าแล้วงานเข้างานนี้เอาไปไม่รอด
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาโอกาส เอาใหม่ ท่านี้สำคัญมากนะคะ ชูมือขึ้นมานะคะ สองข้าง แล้วก็หันสันหลังมือเข้าหากันชนกันนะคะ ชนกัน เมื่อสักครู่นี้ ชนเลยค่ะ ชน
เอาชนเลย
ชนนะคะ แล้วก็สลับ ประกบกัน สลับข้างเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่เราทำอาจจะซ้ายหรือขวา
สลับกันจากสักครู่นี้
นี้นะคะข้างนี้ข้างนี้ ต้องม้วนเหมือนเดิมค่ะม้วนม้วน
ม้วนเข้าดันเข้าตัวแล้วก็ดันออกมา
คุณรุ่นสองแซงหน้า
ค่อยๆค่อยๆดัน
นี่
ค่อยๆดัน
อันละละละ
เมื่อกี้
ตรงนะคะ
อันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออก
อันนี้ไม่ออกค่อยๆ
อันไม่ออกแล้ว
ไม่มือเนี้ยไม่ติดแต่เมื่อกี้มือเนี้ยติด
ไม่ออกจัดให้
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันจะดีขึ้นนะคะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่มีเจ็บไม่เจ็บ
จะเหลือเหรอ
ผมไม่เจ็บ จะเอาดูเร็วดูเอาไปเอาไป
ไม่ข้อ
อย่าไปเยอะ
นะคะเนี่ย
ข้างนี้มันเคยหักไง
ไม่เป็นไร
ทุกท่าน เอาคืนท่าเดิมนะคะอย่าปล่อยเลยนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเส้นเอ็นอะไร
ตอน
ไม่
นี้
ต่างๆในร่างกาย
อะติดตรงเนี้ยเนี่ย
เป็นเอ็น
เอาคืนมาก่อนคืนมาก่อนนะคะแล้วก็กลับอยู่ในท่าเดิมนะคะ
แต่มือเนี้ยไม่ติด
ท่านี้สังเกตนะคะว่า เราจะเหงื่อตกและแค่ท่าเดียว
เหงื่อออกหลังเลย
เหงื่อออกเพราะมันได้หมดเลยมันได้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ต้องยืดนะพยายามยืด
ถึงบอกว่ารุ่นหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ย นะคะ ต้องทำคือไม่จำเป็นว่าเช้ามาแล้วต้องทำแล้วต้องทำตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องเลือกเวลาเลยท่านี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดเมื่อยตัวนะคะพี่โยโดยเฉพาะพี่โย พอปวดเมื่อยตัวปุ๊บอยู่ตรงไหนก็ได้หรือหลบมุมไหนก็ได้นี่เลยค่ะ
ค่อยไปเรื่อยๆทุกวัน
ปุ๊บปั๊บ
เอ็น ขยายขยายขยาย
ข้างหนึ่งสัก
ไม่เหมือนแต่ว่าทำทุกวัน
เอาเท่าที่เราทนมันได้
มีเวลาทำเลย
นี่มันบิดไม่ได้ไง
นะคะแต่พอเราทำคล่องแล้วเนี่ยนะคะ
เนี่ยมันบิด
มันจะง่ายมากเลยแล้วเนี่ย
ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นมือนี้นะ
พออยู่สัก
เนี้ยพอได้
คือเท่านานที่สุดที่เราทนได้นะพอเราคลายมาปุ๊บนะเราคลายเสร็จปุ๊บมันชาออกเลยค่ะ
แต่แขนเนี้ยมัน ปวด
ชาออกฉะนั้นเนี่ยท่าเนี้ยซันได้ผลมากที่สุดเลยนะเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยแล้วมันช่วยอะไรอีกไหมคะมันช่วยขับเหงื่อเหงื่อคืออะไรคะไขมัน มันก็จะออกไปเรื่อย
ขับพิษเหงื่อ
คุณรุ่นหนึ่งอ่ะคุณอ้อยเนี่ยเขา รุ่นหนึ่งแต่ว่ารุ่นสองแต่งหน้าแล้วได้ละ
ถ้าใครยังทำไม่ได้เนี่ยเตรียมตัวเปลี่ยนรถเลยนะครับ
ค่ะ รถเข็น
รถเก๋งเป็นรถเข็นแน่นอน
นะคะทีนี้เดี๋ยวอีกท่าหนึ่งก็คือ ท่านี้ก็สองท่านี้ตอนเช้า
พยายามยังพยายามอยู่
ไม่พี่กลับไปบ้านแล้วพี่ทำ4 step เท่านั้นเอง
ฝึกทำฝึกทำ
นะคะ1 2 3 4เกิน
ดัน
4 4นะคะเนี่ยทำเมื่อก่อนซันทำไม่ได้นะคะทำตอนแรกก็โอ้โหทรมานจังเลยแต่เดี๋ยวนี้พอปวดเมื่อยปุ๊บ ซันทำงานเดี๋ยวนี้ซันไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ยซันทำงานมาก่อนคอร์สเนี่ยซันคนเดียวล้วนๆนะคะคอร์สเนี้ยต้มน้ำเตรียมของซื้อของ ทุกอย่างซันคนเดียวเลยมีลูกเรือมีอาสาอยู่ไม่กี่คนแต่ทุกอย่างเนี่ยซันบอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนคนเดียวจะทำได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นต้มน้ำอะไรต่างๆคือยากมากนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายแต่ซันไม่เหนื่อยเลยเพราะอะไรคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เลี่ยง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปต้มให้ที่บ้านเลย
<laughs> นะคะ แล้วก็ทีนี้มาถึงอีกท่าหนึ่งนะคะ อีกท่าหนึ่งแยกเท้าออกอย่างเงี้ย ได้องศานิดหน่อยนะคะ ทุกคนมีคนรักหมดเลยนะคะ นี้เราก็ตั้งท่าจะกอดเอาไว้ คิดว่าคนที่เรารักเนี่ยอยู่ในอ้อมกอดของเราตั้งฉากไว้นะคะ
ครับ
ตั้งฉากไว้
คิดว่าคนรักของเราเป็นต้นเสานะครับ
นะคะ เราทีนี้ เมื่อเรามีความรักในคนที่เรารักไม่ว่าเป็นพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ แฟนเราก็ที่ไม่น่ารักก็รักเถอะ <laughs> นะคะ ก็นึกว่าเราโอบกอดคนที่เรารักไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็ยืนกันมานานละเมื่อยซันอยากจะให้นั่งเก้าอี้แบบไม่มีเก้าอี้ <laughs> นะคะ แล้วก็เมื่อซันสั่งให้นั่งนะคะ นั่งเก้าอี้ก็นั่งแล้วนับ1ถึง20นะคะ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะ สภาพร่างกายดีขึ้นนะคะ เอานะคะ 1 2 3 โอบกอดไว้แล้วก็นั่งเก้าอี้ค่ะ
นั่งครับค่อยๆหย่อนลงไปค่อยๆหย่อน
นั่ง
เก้าอี้ตั้งฉาก
เก้าอี้ค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อย
ลงอีก
เอาต่ำลงอีกนิดนึงนะคะ
ลงอีก
เอาเริ่มนับ
ลงอีกครับ
1
2 3 4 5 6
เอาพร้อมกันยัง <laughs> เอาแล้วนับนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่
ตอนนี้ลงอีกลงอีก
นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ใหม่นะคะ เดี๋ยวนับพร้อมกันนะคะ นับ20
ไม่ให้พี่ไก่นับนะ
เดี๋ยวนับให้
ไม่ต้อง
หนึ่ง สอง
1 2 3 โอบไว้ โอบกอดไว้ นั่งลง นับ
นั่งลงไปนั่งลงไป
1
ให้ได้ฉากอย่างนี้เลยครับให้ได้ฉากลงไปเลยครับ
2 3 นับด้วยกันนะคะ
ลงอีก
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
หลังตรง
โอ้มาตรฐานดีรุ่นอื่นนะ
มาตรฐานดีหมด
รุ่นอื่นนะพอหนึ่งสองสามพอใกล้จะท้ายสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหงื่อแตกไหมคะ เหงื่อออกนะ
รีบจบ
แต่ซันบอกก่อนว่าที่ศีรษะอโศกเนี่ย เริ่มต้น 40 ค่ะ นับ 40 ไม่ถึง 40 ไม่ผ่าน <laughs> นะคะ แต่ทีนี้เราเห็นว่าเราเริ่มเนาะ เป็นจุดเริ่มต้น สองท่านี้อยู่เลยเห็นไหมคะ เหงื่อออก ท่านี้ยิ่งเหงื่อออกเลย นี่ถ้าเราทำอยู่เป็นประจำ อย่างเช่นถ้าเราปวดเมื่อย ทำเลยค่ะนะคะ ทีนี้ก็มาถึงท่าโยคะ สำหรับพิเศษหน่อยสำหรับคุณโยกับ พี่ ตุ้ย พงษ์คุณพงษ์ <laughs> จำสับสนนะคะ ก็สำหรับคนที่มึนศีรษะหรือเป็นไมเกรนนะ ก็สองท่านี้ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวถ้าพี่ลองทำ อาจจะหลุดเลยก็ได้ แต่ว่าต้องมีความอดทนนิดนึง เพราะซันน่ะร้องจากเลยนะ แต่หลุดเลยวันนั้นจนวันนี้นะคะ อ้าวพี่ไก่ไปไหนผู้ช่วยมานี่ นะคะ เดี๋ยว เอ่ย เปิดมาตรงนี้สายมัน เดี๋ยวให้พี่สองคนพี่โยมาทางนี้พี่โยนอน เดี๋ยวดูก่อนก็ได้นะคะพี่พงษ์อยู่ตรงนี้ เอา ปลา เอาโซ่ด้วยนี่มา ก่อนก็ได้นะ เอาพี่พงษ์ก่อน เอานะเดี๋ยว ซันทำให้ดูก่อนครั้งนึงนะแล้วเดี๋ยวซันจะทำให้พี่ พิเศษเลย นอนราบ ตัวไอ้ไม้ไม่ต้อง นอนราบไปนะคะแล้วก็ ท่าแรกเนี่ยนะคะ ตั้งศีรษะให้ได้ก่อน มันจะเหมือนมันจะประมาณท่าสะพานโค้งแต่ว่าสำคัญคือเราต้องตั้งศีรษะให้ได้ในท่านี้นะคะ นี่ท่าที่หนึ่งนะคะ ยกขาขึ้นมาสองข้างนะคะ นี่ท่านี้ท่าเตรียมพร้อม ตั้งศีรษะ ยกตัวขึ้น ตั้งศีรษะให้ได้นะคะท่านี้ แล้วก็ขาสองข้างขยับเข้ามาให้ได้มากที่สุด อันนี้ท่าแรก นะคะ ท่าที่สอง คือสรีระของคนเราเนี่ยเมื่อมันมีการพลิกไปด้านซ้ายมันก็จะต้องพลิกกลับมาด้านขวาคือแก้กันนะคะนี่คือสูตรของโยคะ ท่าที่สองนะคะ ยกขาขึ้นมา แล้วก็ โน้มขึ้นไปให้ถึงพื้น จากนี้มันยากนิดนึงแต่มันทำได้นะคะ หนึ่ง สอง
นิดนึงอีกนิดนึง พอ
เสื้อมันตึง
ไม่เชื่อช่วยก็ได้ช่วยมีคนช่วยก็ได้
ทิ้งไว้1 ชั่วโมง
<laughs> ปล่อยไปสักพักหนึ่ง คือเป้าหมายคือให้เลือดมันลงไปที่ศีรษะ ที่มันปวดหัวอยู่เลือดมันไปเลี้ยงไม่พอ นะครับ แล้วค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง
ท่านี้ค่ะพี่โย จะออกลูกไปเลย ดันเด็กไปเลย
แล้วท่าที่ อีกท่ามียังลึกไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วนะ
สองแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวซันจะช่วยพี่โยทำ
มาทีละคนสองคนเวลานั้นจะได้ดื่มน้ำมันมะกอกง่ายขึ้น
เพราะว่า ตอนที่ซัน ไปทำที่ศรีราชอาจารย์จะ จัดการเลยไม่คุยอย่างนี้ก่อนนะคะเป็นไม่เก้เนาะโอ้ย เด็กๆมานี่นอนลงมานอนลง
นอนลง <laughs> เด็กๆเหรอเนี่ยอันนี้เด็กเหรอ
นอนลงนะคะ
<laughs>
ก็
เอออันนี้ลอง
พี่พงษ์ทำตามได้นะคะ
ทำตามเลยฮะช่วยกันช่วยกันได้ฮะ
มันแรงมาแล้ว ลงค่ะ นี้พี่ตั้งศีรษะก็ได้ ยกขาขึ้น พี่พงษ์ยกขาขึ้น
ติดลื่นไง
ยกขาขึ้นครับ
ตั้งศีรษะก็ได้นะคะ
ที่ซันทำนั้นไม่มีอะไรรองเลยนะครับกับพื้น
ใช่ค่ะ
ปูนแหละ
เอาขาเข้า
ขาเข้ามา อุขาเข้า
ต้องปล่อยมือด้วย
เข้าไม่ได้
ขยับขาค่อยๆขยับขา
แล้วเอาขาไขว้ ห้างด้วย
ใช่พี่เขา
เป้าหมายก็คือให้หัวมันดัน
ต้องแน่ใจว่าตั้งศีรษะได้
มากที่สุดดันหัวให้มันได้มากที่สุดนะครับ
ไป เอาขาดันเข้าอีก
ดันหัว
โอเคแล้ว
เข้าอีก
ดันขาไปดันขาไปดันขาเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
เข้าอีก เข้าอีกค่ะเข้าอีก เข้าอีกถ้ารู้สึกไม่ไหวต้องลงนะคะรู้สึกไม่ไหวต้องลง
นะฮะ ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยผ่อนลงมาค่อยๆผ่อนลงมานะครับ
รู้สึกว่าตั้งได้แล้วนะคะ
เอามือออกเอาหัวตั้งไว้
<laughs> ค่อยๆลงอย่างนั้นค่อยๆลง
ค่อยๆลงนะคะ
ค่อยๆลง
ค่อยๆลง
ครับให้เลือดลงไปที่หน้า
เอาขาออกด้วยค่ะ
ให้เลือดลงหัว
เราไปเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ทีนี้ก็กลับค่ะเดี๋ยวท่านี้จะขึ้น
ยกขาขึ้น
ค่ะ อันนั้นเอาอันนั้นออกดีกว่าค่ะซันกลัวเดี๋ยวมัน เพราะที่ซันทำอ่ะ
กับปูนพื้นปูน
เริ่มค่ะเริ่มยก
ดันไปจับมาจับมาจับมา
เก่งอ่ะโอ้ย
จับมา จับมา
เก่งเก่งกว่าพี่เก่ง
ค่ะได้ค่ะ
แสดงว่าอยากหายปวดหัวจัด
ได้เก่งมาก
ลองพี่โยลองพี่โยพี่โยตามมาเลย
ค่อยๆยกก้นแล้วก็
หายเร็วๆต้อง
นะฮะลงมาลงมาช่วยมา
ถ้าไม่ไหว
แล้วค่อยๆคลายกลับไปครับคลายกลับไปค่อยๆ ถ้าเหวี่ยงไปแรงๆอาจจะโดนหน้าคนที่อยู่ ข้างปลาย เห็นไหมค่อยกดมาค่อยกดมา เป็นไงแขนเป็นไงฮะ
ปวดไม่เคยค้
หมอจากกระดูกใหม่อีกรอบ <laughs> ไปอีกแล้ว
อ่า โอเค เอาเท่าที่ได้ พี่โด รู้สึกว่าพี่
ตึงไหมตึงเปี้ย
เขาตึงมาก
เป็นตึง เส้นตึงตึง
ตึงแบบ ตึงแบบที่
เนี่ยทำอย่างเงี้ยประมาณ2รอบ3รอบถ้าเกิดว่ากลับไปยังปวดหัวอยู่ก็ทำอย่างเงี้ยฮะ
แต่ที่อยู่ตรงนี้